สวัสดีครับ ขอแนะนำหลักสูตรการแก้ปัญหาด้วยเครื่องมือการวิเคราะห์ครับ หลายคนคงทราบอยู่แล้วว่าทุกวันนี้เราหลีกเลี่ยงปัญหาที่เจออยู่ไม่ได้ และเราจะดำเนินการแก้ปัญหานั้นอย่างไรนะครับ การคิดเชิงวิเคราะห์ Analytical Thinking ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะมาใช้ในแง่ของการแยกแยะประเด็นสำคัญของปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นวันนี้อยากจะนำเสนอเรื่องของหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับการใช้เครื่องมือการวิเคราะห์ครับ ก็คือเครื่องมือที่สามารถแยกแยะประเด็นสำคัญต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับปัญหานั้น เพื่อจะทำให้เกิดความเข้าใจและสามารถหยิบเครื่องมือนั้นมาใช้ประกอบการแก้ปัญหาได้ด้วยตัวท่านเองครับ ในหลักสูตรนี้จะมุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้เห็นภาพของหลักการของการคิดเชิงวิเคราะห์ครับ เริ่มต้นคือให้ผู้เรียนได้เห็นภาพของการแก้ปัญหาก่อน การแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบก็เปรียบเสมือนกับการที่เราทำให้ผู้เรียนเห็นรากของต้นไม้ครับ จริงๆปัญหานั้นก็คือตัวต้นไม้ ต้นไม้เหี่ยว รากของปัญหาสัมผัสอะไรบ้างครับ ที่เป็นสาเหตุทำให้ต้นไม้เหี่ยว ซึ่งจะอยู่ในใต้ดินนะครับ ก็อาจจะมาถึงสารอาหาร น้ำนะครับ คุณภาพของดินก็ก็แล้วแต่นะครับ เช่นเดียวกันครับ พอเกิดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับรากของปัญหาแล้ว เราก็จะพาผู้เรียนไปที่การเรียนรู้และเข้าใจความหมายของการคิดเชิงวิเคราะห์ครับ การคิดเชิงวิเคราะห์เป็นเรื่องของความสามารถในแง่ของการแยกแยะประเด็นสำคัญของส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับ และเชื่อมโยงความสัมพันธ์ขององค์ประกอบต่างๆนั้นด้วยตัวเขาเองครับ พอเขาเข้าใจความหมายของการคิดเชิงวิเคราะห์ ก็จะให้เขาเข้าใจกระบวนการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ โดยการเข้าใจว่าเราใช้ Why Why Analysis นะครับ หรือ Five Why Analysis นั้นในการคิดเชิงวิเคราะห์ได้อย่างไรบ้างนะครับ มีกิจกรรมครับ หลักสูตรนี้ให้ผู้เรียนได้ทำกิจกรรม ชื่อความจริงมีอยู่ที่เดียวครับ กิจกรรมนั้นจะทำให้ผู้เรียนคิดว่าสิ่งที่เป็นองค์ประกอบของการหาคำตอบนั้นคืออะไรนะครับ ในกิจกรรมนี้เป็นเรื่องของการหาของขวัญซึ่งอยู่ในอุปกรณ์ที่อยู่ในครัวครับ สองปัจจัยที่ต้องนำมาคิดร่วมกันคือของขวัญอยู่ที่ไหน และโน้ตใบไหนพูดความจริง หากคิดแค่ของขวัญอยู่ที่ไหน อาจจะตอบไม่ตรงครับ แต่หากนำองค์ประกอบของของขวัญอยู่ที่ไหน และใบไหนพูดความจริงนั้นมาเชื่อมโยงกัน ก็จะทำให้สามารถตอบคำถามได้ถูกต้องครับ ต่อมาครับก็จะทำให้ผู้เรียนเข้าใจคำว่า Fishbone Diagram ครับ เป็นเครื่องมือชิ้นหนึ่งครับที่ใช้ในการคิดเชิงวิเคราะห์ค่อนข้างง่ายและสะดวกครับ Fishbone Diagram เปรียบเสมือนกับก้างปลาท่านนึกถึงภาพนะครับ เป็นเรื่องของก้างปลา ก้างปลาจะมีหัวที่เป็นอาจจะเรียกว่าปัญหานะครับเป็นหัว แล้วก็ก้างอาจจะมีก้างใหญ่นะครับ เป็นก้างหลักของปลานั้นๆนะครับ ก็อาจจะเป็นเรื่องของแยกออกมาเป็น man machine material method นะครับ แล้วก็มีก้างย่อยของ man นะครับ อาจจะเป็นเรื่องของความรู้ทักษะหรือกรอบความคิดนะครับ หากผู้เรียนเกิดความเข้าใจในแง่ของการแยกแยะ ปัญหาและสาเหตุของปัญหาเป็นที่ก้างใหญ่ และมีส่วนของก้างย่อยที่เป็นองค์ประกอบของก้างใหญ่ ตอนเราแก้ครับ เราอาจจะแก้ที่ก้างเล็กแล้วกระทบไปถึงก้างใหญ่ ก้างใหญ่ถ้าเป็นสาเหตุที่แท้จริงก็นำไปสู่แนวทางการแก้ปัญหาได้ง่ายขึ้นครับ ผู้เรียนก็จะได้เรียนรู้การใช้ Fishbone Diagram กับกิจกรรมจริงๆ หยิบปัญหามาอย่างแท้จริงเลยครับ และให้วิเคราะห์หาสาเหตุ พร้อมแนวทางแก้ไขกับสาเหตุนั้นๆ ก็จะเกิดความเข้าใจมากขึ้นครับ ต่อมาครับทำให้ผู้เรียนเกิดความเข้าใจในเรื่องของการใช้เครื่องมืออีกชิ้นหนึ่งครับ เราเรียกว่า Mind Map Mind Map เป็นเรื่องของการต่อยอดครับ วันนี้ครับเราเห็นประเด็นของปัญหาที่เกิดขึ้น อะไรเป็นปัจจัยสำคัญที่เป็นองค์ประกอบของปัญหานั้นๆ ก็จะทำให้ผู้เรียนเริ่มต่อยอดครับ และประเด็นสำคัญเหล่านั้นมีอะไรที่เป็นส่วนย่อยที่มีความเกี่ยวข้องกัน Mind Map จะมีความต่างกับตัว Fishbone นิดนึงคือ เป็นเรื่องของการเชื่อมโยงครับ Fishbone เป็นเรื่องของการแยกแยะสาเหตุที่เป็นหลักและก็สาเหตุย่อย แต่ Mind Map กำลังพูดถึงองค์ประกอบที่เกี่ยวข้องกับปัญหานั้นๆครับ มีความเหมือนแต่ก็ต่างกันครับ หลักการคิดเป็นการต่อยอดไปเรื่อยๆครับ ไม่ได้แยกเป็นชิ้นๆทีเดียวนะครับ แต่หมวดของการแยกย่อยนั้นก็จะทำให้เห็นภาพแบบองค์รวม พอใช้เครื่องมือ Mind Map แล้วก็จะสามารถดำเนินการหาองค์ประกอบของปัญหานั้นๆ เข้ามาได้ชัดเจนขึ้น และเกิดความเข้าใจในเรื่องของการเชื่อมโยงสิ่งที่เป็นประเด็นปัญหาค่อนข้างชัดมากขึ้นครับ สุดท้ายครับจะพาผู้เรียนไปเรียนเรื่องของ Six Thinking Hat ครับ หมวก หก ใบครับ เอ็ดเวิร์ด โดโบโลกำหนดว่าหมวกในแต่ละใบคือการโฟกัสในแต่ละเรื่อง หากผู้เรียนได้เรียนหลักการของหมวก หก ใบ ในเรื่องสีต่างๆที่มี หก สี สีขาวมุ่งเน้นเรื่องของตัวเลขข้อเท็จจริง สีแดงมุ่งเน้นเรื่องของผลกระทบความรู้สึกที่จะเกิดขึ้น สีดำมุ่งเน้นความเสี่ยงและปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นกับเรื่องนั้นๆนะครับ ให้เป็นข้อควรระวัง สีเขียวครับ มุ่งเน้นที่ทางเลือกที่หลากหลายมากขึ้น หมวกสีเหลืองมุ่งเน้นไปกรอบความคิดเชิงบวก มองไปด้านดีของสถานการณ์นั้นๆ และหมวกสีน้ำเงินเป็นเรื่องของการสรุปผลองค์ประกอบต่างๆ มารวบรวมเป็นเรื่องเดียวกันครับ หากผู้เรียนเกิดความเข้าใจในแง่ของการใช้เครื่องมือการคิดเชิงวิเคราะห์ ซึ่งเป็นหมวกในแต่ละสีจุดมุ่งเน้นก็ต่างกัน หากนำแต่ละหมวกมาใช้ร่วมกัน ก็จะทำให้ผู้เรียนสามารถวิเคราะห์สาเหตุของปัญหา หรือมีมุมมองในเรื่องนั้นๆ ที่ชัดเจนมากขึ้น เปรียบเสมือนกับเรามองเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งครับ มองด้านหน้าของบ้านจะเห็นบางส่วนของบ้าน พอมองด้านข้างจะเห็นอีกอย่างหนึ่งที่อาจไม่เหมือนทางหน้าทั้งหมด มองด้านหลังก็จะเห็นไม่เหมือนกัน มองแบบท็อปก็จะเห็นไม่เหมือนกันครับ หมวกหกใบมีประโยชน์ตรงทำให้ผู้เรียนสามารถแยกประเด็นสำคัญนะครับ และมุมมองต่างๆได้หลากหลายมากขึ้น หากนำเครื่องมือต่างๆนี้มาใช้ร่วมกันในการแก้ปัญหา ไม่ว่าจะเป็น ห้า วาย Analysis Fishbone Diagram Mind Map และ Six Thinking Hat แล้ว ก็จะทำให้ผู้เรียนสามารถที่จะกลับไปเผชิญกับปัญหาของตัวเองด้วยการเลือกใช้เครื่องมือได้อย่างเหมาะสมมากขึ้นครับ รู้ก่อนเลือก คือสิ่งที่อยากให้ทุกๆท่านครับ รับฟังเนื้อหาในรายละเอียดของหลักสูตร แล้วลองตั้งคำถามว่าเนื้อหานี้กลับไปตอบโจทย์ที่เป็นปัญหาของบุคลากรเราหรือไม่ ถ้าใช่ครับ ติดต่อมาได้เลยครับ สถาบันยินดีให้ความช่วยเหลือพร้อมแนะนำหลักสูตรที่ตรงกับความต้องการของท่านอย่างแท้จริง รู้ก่อนเลือกจะได้ตัดสินใจไม่ผิดพลาดครับ